แซ่บๆ
โอ้โหเธอ
เหมือนเดิม
แซ่บไม่เคยเปลี่ยนเนี่ยแล้วดูหมึกไข่เขา
รสชาติ ชิ้นใหญ่มากนะดู
อือหือ
อุ้ยน้ำแกงคั่วข้นๆนะกับกรรเชียงปูหอมๆแบบนี้นะฮะนะโอ้โห
คือแล้วกรรเชียงปูคือเหมือนหลบอยู่ข้างล่างอ่ะเยอะมาก
โคตรเยอะ เยอะจริงนี่
เธอถ่ายใกล้ๆนะเขาอยากให้เห็นหอยชัดๆเลย
เออใกล้แล้วนี่ใกล้กว่านี้ก็หูพริกแกงจะแตะหน้าอยู่แล้วเนี่ย
เธอดู
เออนี่กลับมาย้ำกลับมาซ้ำร้านเดิมร้านประจำที่บางแสน
เป็นร้านแบบขวัญใจนักศึกษาเอาจริงนี่ก็กินตั้งแต่ตอนเรียนนะแต่ไม่บอกรหัสนะ
เออ <laughs> นี่ให้ดูรถที่จอดก่อนเป็นร้านที่ขายอยู่ในบ้านจริงๆเนาะบ้านคนเลยอ่ะเออ
คือบอกว่ามาช่วงเที่ยงให้ดูคนคนเยอะมาก
เออเดี๋ยวพาไปดูที่ร้านเขาก็จะขายเป็นอาหารทะเลพื้นบ้านอะไรแบบนี้นะทุกคนเขาจะมีวัตถุดิบจากทะเลอะไรมาก็มาขายอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่คือเมนูแนะนำอ่ะเยอะมาก
ใช่ใช่อ่ะเธอสั่งก่อนนี่ให้ดูบรรยากาศร้านแวบๆนักศึกษาทั้งนั้นเลย <laughs> ร้านนี้เขาจะชื่อครัวต้นมะพร้าวนะฮะให้ดูเป็นกับข้าวแล้วเนี่ยประมาณร้อยกว่าบาทนะฮะนี่แล้วก็นี่มีต้มผัดแกงทอดอะไรหมดเลยก็เป็นอาหารทะเลอะไรแบบนี้นะเนี่ยราคาน่ารักมากร้อยร้อยกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่าถ้าใครเอาราดข้าวนะฮะนี่ก็ประมาณหกสิบบาทนี่ให้ดูกันแบบสดๆเลยนะอ่าราคาแบบราคานักศึกษานะ
เอาจริงราคานี้ตั้งแต่สมัยเรียนอ่ะเธอวันนี้เรากินแบบเบาๆสี่อย่างพอเนาะ
เออ ไหนไหนมาดู สั่งแบบเบาๆอันนี้สั่งเป็นกับข้าวใช่ไหม
ใช่
อ่ามีหมึกต้มมะนาวมีผัดฉ่าหอยเชลล์อะไรนู่นนี่โอเคอ่ะเธอไปสั่งเลยเดี๋ยวพี่นั่งรอมั่ง <laughs> เหนื่อยแล้ว <laughs> มาแล้วมาแล้วโอ้
โอ้โห
ให้ดูนี่หมึกไข่ต้มมะนาวให้ดูหมึกไข่ก่อนจ้ะแม่ไข่ต้มมะนาวคือหมึกไข่แท้ๆเด้ออันนี้อะไรเธอสั่งเป็นอะไรมานะปูผัดไข่กระเทียมดองใช่ไหม
ใช
อ่าอันนี้จะเป็นแกงคั่วยอดมะพร้าวเนื้อกันเชียงปูนะอ่ะเธอลองโกยมาให้ดูหน่อย่โอ้โหน้ำแกงคั่วข้นๆนะ
่ ใช อืม
กรรเชียงปูหอมๆแบบนี้นะฮะนะโอ้โห
คือแล้วกรรเชียงปูคือเหมือนหลบอยู่ข้างล่างอ่ะเยอะมาก
โคตรเยอะ เยอะจริงนี่อันนี้จะเป็นหอยเชลล์ผัดฉ่าจ้ะตัวใหญ่ๆเต่งๆแบบนี้นะ
แล้วดูดูสีพริกที่เขาผัดมาเครื่องที่เขาผัดมาเธอ
เออ แซ่บๆ
โอ้โหเธอ
เหมือนเดิม
แซ่บไม่เคยเปลี่ยนเนี่ยแล้วดูหมึกไข่เขาโอ้โหไข่ทะลักค่ะ
รสชาติ โอ้โห ชิ้นใหญ่มากนะดู
อือหือเฮ้ย
แต่ละชิ้นมามาหั่นเหมือนแบบหั่นเหมือนเหมือนมีดพังอ่ะ <laughs> ดูดิดูดิโอ้ เนื้อหมึกเหลือนิดเดียวเองอะไข่มันปิ้นออกมาเนาะเลยเนาะ
อืม ไข่ล้นท้องอ่ะ
ให้ดูแบบใกล้ๆอีกรอบหนึ่งเนี่ยโอ้โหให้ดูฮะช้าๆช้าๆ <laughs> ชิ้นแบบบักใหญ่
ใช่
<laughs> อันนี้พี่เขามาให้ลองเป็นปลาเห็ดโคนทอดราดน้ำปลา อ่ามาจนรู้จักกับพี่เจ้าของร้านละ
เธอดู ไป
เป็นไง
เธอ
กรอบ
ชอบมากคือเขาทอด
เป็นปลาเห็ดโคนทอดราดน้ำปลาเนาะใช่ไหม
อืมทอดแบบกรอบทั้งตัวเลยกินได้หมดเลยอ่ะอืม
กินได้หมดเลยเขาเอาหัวออกให้แล้ว อ๋อไส้เส้ยเขาออกหมดแล้วเนาะ
อืม ใช่
แล้วทอดแบบราดน้ำปลามาหอมๆเนาะ
มีกลิ่นน้ำปลาแบบหอมๆหวานๆใช่
อ่า เหมือนเขาคลุกมาเนาะไม่ได้ราดมาเนาะ เออ อือหือ
อันนี้เขาขอโกยไปเลยนะเธอ
เออกินไปเลย
อืม
ชามโคตรบักใหญ่เลยเออเนื้อปูกันเชียงทั้งนั้นเลยนะ
ใช
อันนี้เขาไม่ได้ใส่ก้ามมาเลยนะ
่ กันเชียงเน้นๆกับยอดมะพร้าวเลย
อ่า แล้วก็ใส่เป็นเหมือนผักกูดเนาะผักกูดมาหอมๆใบผักกูดอ่ะ
ใบมะกรูดใบมะกรูดโอ้โห
เออใบมะกรูด <laughs> นี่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 ให้ดูเนื้อกรรเชียงเต่งๆนะ ราดน้ำไปสวยๆแบบนี้นะ
ราดน้ำไปจ้ะ
นี่ต้องใส่พริกน้ำปลาไปนิดนึงอ่าตามสเต็ป ความเดือดๆของเรานะ
เพิ่มแบบเพิ่มความแซ่บ
นี่ให้ดูกรรเชียงกันใกล้ๆนะฮะกรรเชียงเน้นๆฮะ ไปฮะแบบนี้ อือหือแม่
อืม
น้ำแกงคั่วนะ
ใช่โคตรชอบอ่ะเธออืม
เออดูฮะ แล้วเขาทำมาร้อนๆนี่เขาทำใหม่นะจริงๆคือทุกอย่างที่เราสั่งมาเนี่ยคือเขาไม่ได้ทำไว้แล้วนะเขาจะทำแบบจามต่อชามอ่ะเออ
จานต่อจานเลย
เออใครสั่งอะไรก็ทำอันนั้นอ่ะประมาณนั้นอ่ะเนาะ
ใช่รสชาติเขาจะแบบเผ็ดเผ็ดเค็มเค็มนะ
อ่าประมาณนี้อ่ะราดไปกับเนื้อปูเนาะ
ใช
ราดไปฉ่ำๆเลยเธอน้ำแกงอร่อยแบบเนี้ย
่
อ่า
อืมมีใครเป็นเหมือนกันบ้างกินแล้วชอบแบบราดน้ำแกงเยอะๆอะ
พี่อ่ะคนนึงอ่ะ
มันฟินเนาะ
ชอบ เออ ต้องกินข้าวแบบราดน้ำแกงเยอะๆอ่ะสำหรับพี่นะ
อืมอืมอืม
ดูดูให้ดู
ทั้งเนื้อปูทั้งยอดมะพร้าว
อ่า อือหือ <laughs> ตัวจะแตกแล้ว
วิธีกินของเราก็คือโกยไปเลยจ้ะ
เออหอยเชลล์ตัวใหญ่ๆฉ่ำๆแบบนี้นี่นี่นี่อ่าผัดกับเครื่องอันนี้เป็นผัดผัดฉ่านะ
ใช่เอาจริงอย่างนี้เราเรียกว่าราดข้าวดีกว่าเนาะ
นี่ เออจริงๆเธอสั่งราดข้าวไหม จริงๆก็ถ้าจะขนาดเนี้ย
เธอถ่ายใกล้ๆนะเขาอยากให้เห็นหอยชัดๆเลย
เออใกล้แล้วเนี่ยใกล้กว่านี้ก็หูพริกแกงจะแตะหน้าอยู่แล้วเนี่ย
เธอดู
เออนี่เต็มช้อนนะไป จะให้ถ่ายใกล้กว่านี้พริกแกงโดนเข้าตาคนดูแล้วแหละ
เธอเมนูนี้ก็คือ เผ็ดมาก
เออ
ถึงเครื่องจัดๆเลยเนี่ยดู
เออใกล้ๆใกล้ๆอ่าเนี่ย ใครกินเผ็ดไม่เผ็ดต้องบอกเขานะเมนูเนี้ยเพราะที่นี่เขาทำรสจัดนะ
อืม ใช่
อันนี้นี่นี่เอาของดับเผ็ดไปอุ้ยร้อนร้อนเธอจำหน่อย จานเขา <laughs> ร้อนว่ะ
เออ คือต้องเอาเมนูนี้มาช่วยเลยจริงๆเธอ
เออ
เมนูเมื่อกี้ก็คือเผ็ดแบบโอ้โหเธอดูอันนี้ก่อน
ดูดู กล้ามปูกล้ามปู
กล้ามปูจริง
เขาเรียกว่าอะไรกล้ามอ่อนเนาะ
ๆอันนี้น่าจะไม่อ่อนแล้วหรอมั้ง
เออ <laughs> ใหญ่ขนาดนี้ดูดิความยาวอ่ะ
ไป
อืมผัดกับไข่กับน้ำกระเทียมดองเนาะ
อืม ใช่เธออันนี้มันจะออกแบบหวานหวานหอมหอมๆเครื่องพริกแกงเอ้ยไม่ใช่
เครื่องกระเทียมดอง
ใช่
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยให้ดูกรรเชียงเน้นๆแบบนี้อันนี้ใครไม่กินเผ็ดเนาะสั่งได้
ค่ะ
เอามาดับเผ็ด แล้วจานหนึ่งเขาก็ไม่ได้ใส่มาน้อยๆนะกล้ามปูอ่ะนี่ดูนี่ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นี่เอออันนี้ให้ดูแบบสดๆเลยนะราคาอาหารแต่ละอย่างนี่เดี๋ยวไปเช็คบิลให้ดูแล้วกันเนาะแป๊บหนึ่งขอกินข้าวก่อน
ใช่ เธอรีบมากินก่อนเดี๋ยวมันหายร้อนนะไม่อร่อย
<laughs> อันนี้ผมเช็คบิลมาให้ดูแล้วนะฮะนี่ราคาอาหารก็ประมาณนี้นะแต่ว่ารวมเครื่องดื่มรวมน้ำรวมข้าวอะไรไปแล้วนะเจ็ดร้อยเจ็ดสิบบาทคือทั้งโต๊ะเราเลยอ่ะนี่ราคากับข้าวประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะประมาณนี้มีสองร้อยห้าสิบเป็นแกงคั่วเนาะ
ใช
อ่าประมาณนี้
่ถ้าใครอยากตามมาร้านเนี่ยเขาชื่อร้านครัวต้นมะพร้าวนะเขาจะเปิดตั้งแต่เก้าโมงครึ่งถึงสามทุ่มเลย จะอยู่ตรงหลังมอบูรพาคือมาไม่ยากเดี๋ยวเรา
อยู่ติดเลยอ่ะติดกับมอบูเลยอ่ะเออ
เดี๋ยวเราใส่พิกัดไว้ให้ใต้โพสต์เนาะแต่ตอนนี้ขอตัวไปก่อนดีนะวันนี้ใส่ยางยืด
ใส่ยาง
เออ
<laughs> นี่ที่จอดรถเขาอยู่ข้างร้านแบบนี้เหรอมาจอดรถข้างๆข้างๆทางเอา
ใครแว้นมอไซค์มาคือขับเข้าไปจอดในร้านได้เลย
เออจอดในบ้านเขาเลยแหละ